ความภูมิใจไม่ได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ ยังพิมพ์คนดี สุดแรงหัวใจ
ปาเจ ลาจาริยาโหนติ คุณุตตรา นุสาสกา
เคยพร่ำเคยสอน เมื่อตอนที่ยังโง่เขลา ได้เรียนรู้ได้ขัดเกลา ชีวิตจึงงอกงดงาม ใครพร่ำเพียรสอนให้รู้คิดเขียนตอบถาม ห่วงใยใส่ใจติดตาม แม้ยามที่เราดื้อดึง จากกระดานดำจากถ้อยคำที่พร่ำพูดบน โน้มนำให้คนฝึกตน ส่งคนข้ามฝั่งแสนไกล ครูยังยืนยง ส่งเสริมศิษย์รุ่นต่อไป คำสอนสั่งยังเตือนใจ นานเท่าไรไม่เคยลืมเลือน โอนที คุณุตตรา นุสาสกา
เอ่อ กระผมนายสมศักดิ์ เต็มวงษ์ ประประวัติ การ เรียนนะครับ จบชั้นประถมศึก ษา ชั้นป หนึ่ง ถึงป เจ็ด โรงเรียนบ้านคอนสารอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงปีที่สาม โรงเรียนชุมแพศึกษาอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น ปี สองพันห้าร้อย สิบ เจ็ด เป็นไปสอบ ชิงทุน ที่จังหวัดชัยภูมิ แล้วได้ไปเรียนปกสที่ วิทยาลัยครูนครราชสีมานะครับ จบ ปีหนึ่งเก้า เสร็จแล้วมาบรรจุครั้งแรก โรงเรียนบ้านหนองยาโก้ง ตำบลทุ่งในลายอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิ หลังจากนั้น ย้าย ไปโรงเรียนบ้านห้วยแก้ว ตำบลทุ่งพระอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิ หลังจากปี สองพันห้าร้อย ยี่สิบหก ย้ายไปอยู่โรงเรียนบ้านท่าเริงรมย์ ตำบลทุ่งพระอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ย้ายมาดำรงตำแหน่ง ครู โรงเรียนบ้านเขาสูง ตำบล ยางสาวอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นเวลาสิบปี หลังจากนั้นย้ายไปโรงเรียนบ้านเขายำโปร่ง ปีสี่หนึ่ง ครับ เสร็จเสร็จแล้วก็ ย้ายมาโรงเรียนบ้านเนินสะอาดเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม จนรับราชการถึงปัจจุบัน รวมเวลาราชการที่อยู่บ้านเนินสะอาด สิบเจ็ดปี ประวัติ ครอบครัวนะครับ ทำการสมรสกับ คุณครูนงครานเต็มวงศ์ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนชุมชนบ้านโคกกลม มีบุตรธิดาสองคน คือ นางสาว ณัฐิยาเต็มวงศ์ สำเร็จการศึกษาปริญญาตรี จากวิทยาลัยครู สวนดุสิต ขณะนี้ทำงานบริษัทอยู่ที่กทม คนที่สองนางสาวธนถาเต็มวงศ์ สำเร็จการศึกษา จาก มหาวิทยาลัยศิลปากรกทม สาขาสถาปัตยกรรมศาสตร์ สำเร็จการศึกษา แล้วก็ทำงาน อยู่ที่กรุงเทพมหานคร คติในการทำงานครับ รู้ หน้าที่ เสียสละ อุทิศเวลา ให้กับทางราชการ แล้วก็รัก นักเรียน และก็เพื่อนร่วมงาน ผมขอฝาก คุณครูทุกท่านนะครับที่ยังไม่เกษียณอายุราชการ ขอให้ทำหน้าที่ของตัวเอง รู้หน้าที่ เสียสละ รักนักเรียน และก็อุทิศเวลาให้กับทางราชการมากๆนะครับ สำหรับ ตัวผม อยากฝาก ท่านทั้งหลาย ที่ยังไม่เกษียณอายุราชการนะครับ ให้ช่วยกัน สร้างเด็กไทย ให้มีความรู้ความสามารถ เพื่อเขาจะได้เป็น เยาวชนที่ดีของชาติ ในอนาคตต่อไป ครับ
สำหรับ พี่สมศักดิ์เต็มวงนะครับ ปกติแล้วนี่ในการบริหารจัดการโรงเรียนเนี่ยผมถือว่าเป็นมือขวาเลยนะครับมือขวาในการทำงานคือแกน่ารักอย่างหนึ่งก็คือเป็นพี่ใหญ่ที่คอยอำนวยความสะดวกช่วยเหลือผมแทบทุกเรื่องนะครับ คิดไม่ออกบอกไม่ได้สั่งนายสมศักดิ์ไปได้หมดนะครับ และเป็นพี่ใหญ่ที่คอยดูแลน้องนุ่ง เป็นอย่างดี นะครับไม่ว่าเรื่อง งานบริหารจัดการ แทบทุกเรื่องก็ว่าได้นะครับเออสำหรับเออ ในโอกาสงานเกษียณของแกนี่ก็ถือว่า ในความรู้สึกผม แบ่งเป็นสองประเด็นใหญ่ก็คือหนึ่ง นะครับรู้สึก เอ่อเสียดายนะครับบุคลากรที่มีคุณภาพ ทั้งทั้งที่ดู สภาพร่างกายก็ยังพอไปไหวอยู่นะครับในการทำงานช่วยเหลือทางราชการ เอ่อก็ประเด็นที่สองก็เอ่อมันถึงเวลานะครับเป็นเป็นเรื่องปกติ นะครับของวง ชีวิตของข้าราชการต้อง ถึงครบวาระหกสิบปีต้องเขาได้ให้พักผ่อนก็ต้องพักผ่อนนะครับ และที่สำคัญนะครับเอ่อก็ จะได้ไปอยู่กับครอบครัวอย่างสมบูรณ์แบบนะครับท้ายสุดนี้ก็ขออวยพร ให้พี่ชายของผม ก็ขอมีความสุข นะครับ ความสำเร็จ ชอบสิ่งใดก็ตอนนี้ก็สบายไม่ต้องมี น้องๆมาคอยกำกับดูแลจะเป็นอิสระนะครับตอนนี้อิสระ คิดว่าน่าจะสบายใจขึ้นนะครับ ก็ อวยพรอีกครั้งหนึ่งครับให้มีความสุขกับครอบครัวยิ่งๆขึ้นไปครับขอบคุณครับ
คนที่ รับผิดชอบสูง ตั้งใจทำงานดีเป็นเป็นเป็นพี่ที่น่ารัก
ท่านเป็นคน ที่รักเด็ก ท่านเป็นคนมีอัธยาศัยดีแล้วก็เป็นคนที่ตั้งใจทำงานขยันขันแข็ง
ก็ ถ้าคุณครูสมศักดิ์หรือว่าพี่นันนะครับถ้าในเรื่องของสายงานในการทำงานก็ถือว่า เป็นครูที่ทำงานแบบ เสมอต้นเสมอปลายนะครับทำงาน อย่าง ถือว่าเป็นผู้หนึ่งที่สามารถเอาแบบอย่างได้นะครับ แต่ถ้าในฐานะเป็นเพื่อนร่วมงานท่านก็เหมือนกับเป็น ญาติผู้ใหญ่คนหนึ่งนะครับ สามารถช่วยเหลือน้องๆที่พึ่งพาอาศัยได้ ถือว่า ท่านเกษียณก็น่าใจหาย
ใช่ นึกไปก็น่าใจหายใช่ไหม แล้วก็เป็นคนที่ นิสัยดีเป็นคนที่คบค้าสมาคมได้ มีอะไรปรึกษาได้ เป็นกันเองนะ นับถือแกเหมือนเป็นพี่ชาย
ก็จะจะเรียกแกว่าลุงนันแกก็เป็นคน ก็เป็นผู้ใหญ่ค่ะเป็น ให้คำปรึกษาได้ เป็นคนสนุกสนาน เวลาคุยกับแกก็ ก็สบายใจดีอะค่ะทำงานด้วยกันมาก็ ก็รู้สึกดีมีความรู้สึกที่ดี พอแกเกษียณไปก็ใจหายเหมือนกันนะคะ
ว่าเรียกเรียกว่าลุงนันเป็นอะไรที่แบบสนิทชิดเชื้อกันก็คือเรียกว่าลุงนันนะคะ ท่านจะเป็นคนที่มีอัธยาศัยดีดูแลน้องๆดีสปอร์ต
ที่สนุกสนาน รื่นเริงแล้วก็เป็นคนชอบ เป็นคนชอบคบเพื่อนที่และความรับผิดชอบดี
ลุงนันเป็นคนอัธยาศัยดีค่ะใจดีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แล้วก็ชอบช่วยเหลือน้องๆค่ะเวลามีปัญหาอะไรก็ ไปปรึกษาลุงลุงเขาก็จะอธิบาย อธิบายให้ฟังแล้วก็ช่วยเหลือดีค่ะ
นะคะเป็น ที่รักของบรรดาครูบรรดานักเรียน แล้วก็ผู้ร่วมงานทั้งหมดในโรงเรียนนะคะ เป็นผู้ใหญ่ที่มี นิสัย เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีความเอื้ออารีเอื้ออาทรต่อทุกๆคนที่อยู่ในโรงเรียนและผู้ร่วมงาน
ครูสมศักดิ์เหมือนเป็นที่ปรึกษาแล้วก็เหมือนกับเป็นผู้ใหญ่คนหนึ่งให้คำปรึกษาเราทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเป็น ทั้งสังคมหรือว่าทั้งในในด้านการการทำงาน แล้วก็มีความคิดแนวคิดให้เราด้านคุณธรรมจริยธรรมว่าเราการวางตัวแล้วก็อะไรต่างๆ เหมือนเหมือนพ่อคนหนึ่ง ให้คำปรึกษาเราแต่ว่าขอความรู้เพราะว่าครูสมศักดิ์มีประสบการณ์ ก็ให้ความรักเราให้ ความเมตตาแล้วก็มีรู้สึกอบอุ่นครูสมศักดิ์ ดี
สำหรับพี่นะครูสมศักดิ์เปรียบเสมือน ต้นต้นโพ ใหญ่ๆต้นหนึ่ง ที่อ่าเราสามารถ พักพิงได้รู้สึก อ่าอยู่ใกล้ชิดแล้วก็รู้สึกเย็น สบายนะเป็นคนที่อัธยาศัยดีใจดี แบบว่าพูดถามปรึกษาอะไรก็ถามได้ทุกเรื่อง
ก็ใจดีอบอุ่นให้ความรู้สึกเหมือนพ่อ เหมือนพ่อเหมือนเหมือนลุงอ่ะ แล้วก็ปรึกษาอะไรได้สบายใจเวลาคุยกับคุณครูสมศักดิ์
ที่เห็นตอนแรกเลยอ่ะ ก็ดูเหมือนแบบเป็นครูคนนึงที่เงียบๆแต่พอได้รู้จักศึกษาไปเรื่อยๆปุ๊บอ้าวแกเป็นคนใจดีสุขุม แล้วก็เป็นที่พึ่งของเราได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเวลามีปัญหาอะไรเงี้ย แกจะให้คำแนะนำดีมากเพราะฉะนั้นครูคนนี้คือเป็นอีกหนึ่งไอดอลในดวงใจ
วันแรกเลยที่ผมเข้ามานี่เจอ ครูสมศักดิ์เป็นท่านแรกเลยนะครับมาค่อนข้างที่อัธยาศัยดีนะครับเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่ผมนับถือคนนึงนะครับเป็นผู้ใหญ่ที่น่ารักครับ คุยง่าย แล้วก็อีกอย่างเป็น คนที่แบบ ยามทำงานก็ทำจริงๆครับเป็นที่เป็นต้นแบบให้แก่ครูรุ่นหลังได้เลยครับผม
เป็นคนน่ารักนะครับเป็นคนน่ารักกันเอง แล้วก็เหมือนดูแลน้องๆนุ่งๆอย่างดี
อัธยาศัยดี มีน้ำใจ เป็นผู้ใหญ่ที่น่ารัก
เป็นกันเองเออ คล้ายๆเหมือนญาติคนหนึ่งอ่ะญาติผู้ใหญ่เออนับถือแก แกก็น่ารักดี อุปนิสัยของแกก็ดีเออน่ารัก
แกก็เป็นคนน่ารักเนาะเขาก็เป็น ผู้ใหญ่ที่น่ารักแล้วก็ อัธยาศัยก็ดีกับน้องกับนุ่งนะกับลูกกับหลานแล้วก็กับเด็กนักเรียนกับ อย่างเราเนี่ยนะเป็นนักการแกก็คุยอะไรดีก็น่ารักอ่ะ แต่พูดถึงแล้วแกไม่อยู่คิดถึงแกเนาะ
นั้นน่ารักอัธยาศัยดี
เอาพี่ส้มเลย
พ่อแม่เจ้า
กัน นั่นเป็นตาหักยังมาเศร้ายังมาเศร้ามากอะ เออ ทักทาย
มาทักทายแม่ค่ะตลอด
เอออัธยาศัยดี นี่ยังกะ ง่ายๆนั่นเป็นคนง่ายๆสบายสบาย
อารมณ์ดีบ่ซีเรียสกับใคร
จ้า
ขอให้
ลุงนัน มีสุขภาพแข็งแรงดูแลตัวเอง
พักผ่อนมากเลย ก็ทำงานมาหลายปีละ ได้นอนได้พักผ่อนอยู่บ้านกับลูกกับเมีย
ก็ให้ มีความสุขเหมือนกับอยู่ที่โรงเรียนบ้านเนินสะอาด
ก็ฝาก ในเรื่องของการดูแลสุขภาพ ในครูเราก็ เรื่องพอเกษียณว่าจะไปพักผ่อนหน่อยก็จะหลายๆคนไม่ได้พัก <laughs> หรือพักพักยาวอยากจะห่วงห่วงด้านสุขภาพ
ให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง
อยากให้แกดูแลสุขภาพตัวเอง แล้วก็ คิดถึงน้องๆก็ให้มาหามั่งเนาะ
สุขภาพแข็งแรงเลยกะ นี่กะ มาหาน้องหานุ่งได้
ท่านสุขภาพแข็งแรง มีความสุข ในชีวิต วัยเกษียณที่จะไปพักผ่อน
ก็อยากให้ท่านมีอายุ ยืนนานอยู่กับลูกกับหลานนานๆครับแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรง นะครับ ถ้าไปแล้วก็อย่าลืมทางนี้นะครับแวะมาเยี่ยมเยียนกันได้นะครับ
ฝากให้ พี่ใหญ่เรารักษาสุขภาพนะคะ
ก็ขอให้สุขภาพร่างกาย แข็งแรง
ให้คุณสมศักดิ์พักพักผ่อนเยอะ
รักคุณศักดิ์ครับ
เออ
คุณสมศักดิ์ครับ
ครูสมศักดิ์นะคะ
ครูสมศักดิ์มากๆนะคะ
รักครูสมศักดิ์มากๆค่ะขอให้ครูสมศักดิ์มีความสุขนะคะ
ผมผมรักครูนะครับผมรักครูนะ
มีความสุข
หนูรักคุณครูค่ะ
รักครูสมศักดิ์นะคะ
รักครูสมศักดิ์
ขอให้ครูสุขภาพแข็งแรงครับถูกหวยทุกงวดครับผมรักครูสมศักดิ์
รักครูสมศักดิ์นะคะขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ เหมือนกัน
รักครูสมศักดิ์
พวกเรารักครูสมศักดิ์ค่ะ
รักครูสมศักดิ์นะคะ
ครูสมศักดิ์นะคะขอให้ครูมีสุขภาพแข็งแรง
รักครูสมศักดิ์นะคะ
ผมรักครูสมศักดิ์ครับผมชื่อเด็กชายรัชพิษทองงาม ปีครับอยู่ชั้นป ห้า ครับ ครูสมศักดิ์ครับ ถ้าครูไปโรงเรียนถ้าครูไปขอให้ครูโชคดีมีแต่ มีแต่สิ่งดีๆไม่ ไม่เจ็บป่วยให้สุขภาพแข็งแรงด้วยครับ
รักครูสมศักดิ์
สวัสดีค่ะ น้องมินนะคะลูกสาวพ่อนันค่ะ <laughs> ก็ ถ้า ให้นึกถึงคุณพ่อนะคะก็คือเป็นคน อัธยาศัยดีน่ารักแล้วก็ เป็นคนที่
รักลูกทุกคน เท่ากันนะคะ ก็ เอ่อก็อยากจะ ขอบคุณคุณพ่อ อันนี้ใช้โอกาสนี้แหละเพราะว่าปกติอะไม่ค่อยได้ แสดงความรักกันเท่าไหร่ ก็คือ ขอบคุณคุณพ่อที่ให้กำเนิดเนาะ เพราะว่า ในปัจจุบันที่ยืนอยู่เนี่ยเพิ่งเรียนจบแล้วก็มีงานมีการทำแล้ว ก็คือ ถ้าไม่มีพ่อกับแม่ก็คงแบบไม่ได้มายืนณจุดนี้อะค่ะ ก็ขอบคุณที่ ทำให้หนูแล้วก็พี่สาวเติบโตมาในครอบครัวที่อบอุ่นแล้วก็ สนับสนุน support ไม่ว่าจะอยากทำอะไรนะคะ ก็ ให้ทำแล้วก็ สอนให้พึ่งพาตัวเอง ก็ ถือว่าเป็นจุด แข็งของครอบครัวเรา <laughs> ที่ให้ลูกสาว เข้มแข็งช่วยเหลือตัวเอง ทุกวันนี้ก็ อยู่ ในเมืองทำงานคนเดียวก็ไม่มีปัญหาอะไร เพราะว่าที่ผ่านมาก็ ยังไงดีอะ เป็นคนเข้มแข็งก็เพราะว่าพ่อแม่สอน อะไรอย่างเงี้ย ก็สุดท้ายก็ ในโอกาสที่คุณพ่อเกษียณก็อยาก เอ่อ อวยพรให้คุณพ่อสุขภาพแข็งแรง แล้วก็อยู่เป็นร่มโพล่มไทรให้ลูกหลานต่อไปนะคะ
เกษียณอายุ บรรลุภารกิจใหญ่ ยิ่งคิดยิ่งภาคภูมิใจ ก้าวสู่วัยพักผ่อนชีวิต จากจรจำลา น้ำตาหลั่งรินไหลปรี ชั่วชีวิตนี้ ไม่มีวันลืมเลือนไป ชั่วชีวิตหนึ่ง คิดถึงความหลังผ่านมา อกเอ่ยใครจะรู้ว่า วันเวลาเป็นเพื่อนปลอบใจ มาเยี่ยมมาเยือนอย่าเลือนอย่าร้างห่างไป ถึงอยู่แสนไกล ขอฝากดวงใจไม่ลืมนิรันดร์